สวัสดีค่ะ แนนพจมานนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพามารีวิวรถรุ่น E 300 e avantgarde นะคะ คือก่อนหน้านี้แนนรีวิวตัว AMG กับเครื่องดีเซล AMG Sport ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้แนนจะมารีวิวของตัวเริ่มต้นของ E-class กันเลยค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ มาในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ จะออกมาเป็นซี่ๆตามนี้เลยค่ะ คล้ายๆกับไมบัคนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นกระจังหน้า luxury นิดนึงค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ตาม Mercedes-Benz ด้านหน้านี้เลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ ก็ตัวนี้จะมีโครเมียมด้วยเป็นลาย2เส้นค่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลย ถัดมานะคะก็เป็นส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED High Performance พร้อมกับ ไฟ Daytime ส่องสว่างนะคะ ตามนี้เลย ถัดมาในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ตรงนี้จะมีฝากระโปรงที่เขาเรียกว่า power dome ค่ะ power dome ตัวนี้นะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ารถของเราอ่ะมันดูแข็งแรงบึกบึนค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของลายล้อแม็กค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายล้อเดิมเลยนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 245/45 R18 ค่ะ เป็นลายล้อตัวเก่าเลย เป็นลายล้อเดิมเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ EQ Power นี่เลยค่ะ ค่ะ และในส่วนของประตูนะคะ ตัวนี้นะคะยังให้ Keyless Go มาด้วย ก็คือเปิดปิดโดยไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวในส่วนของ กระจกนะคะ ตัวนี้ยังมี blind spot ด้วย ไว้เตือนมุมอับด้านข้างอีกค่ะ เดี๋ยวแนนขอไปนั่งด้านหน้าให้ดูนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวนี้เข้ามาก็อย่างแรกเลยเราก็จะเจอนี่เป็นลายเหมือนอลูมิเนียมแบบ Kevlar สีเงินนะคะ ตามนี้เลย มาพร้อมกับไฟ ambient light ค่ะ แล้วก็เป็นหน้าจอ MBUX นะคะ หน้าจอแบบใหม่เลย สามารถ touch screen ด้วยมือได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับเมนูแอร์ค่ะ แล้วก็ทางลัด มาพร้อมกับ touchpad ตรงนี้เลย แบบใหม่ค่ะ ลื่นมาก ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนนพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแนนไปนั่งให้ดูด้านไหนE-Class อยู่แล้วนะคะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Headroom นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ หรือว่าจะเป็นด้านขา ก็มีช่องว่างระหว่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ นั่งสบายนะคะคันนี้ บอกก่อนว่าถ้าเป็นรถสีดำกับสีขาวค่ะ ภายในจะเป็นเบาะน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นรถสีบรอนซ์เงินกับสีเทาภายในจะเป็นเบาะดำค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวอวันกาดตัวเริ่มต้นเราก็ยังให้แอร์หลังมาอีกด้วยค่ะ แต่ตัวนี้จะไม่มีที่ปรับอุณหภูมินะคะ แต่เราก็จะมีแอร์หลังให้ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ ตัวนี้ยังมีม่านให้ด้วยค่ะ มาต่อกันในส่วนของลายล้อแม็กด้านหลังเลยนะคะ ลายล้อแม็กด้านหลังนะคะ จะอยู่ที่ 275/40 R18 เลยค่ะ หน้าหลังจะไม่เท่ากันนะคะ ถัดมาในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น Full Option ค่ะ เป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ของ E-Class เลยค่ะ จะเป็นไฟ LED ตามนี้เลยนะคะ มันจะออกแบบเป็นตารางตารางนิดนึงค่ะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ E 300 E ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตกแต่งด้วยท่อคู่ ตกแต่งด้วยท่อคู่ตามนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนเปิดหลังรถให้ดูกันนิดนึงนะคะ ในส่วนท้ายรถนะคะ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ด้านในค่ะ แต่ว่าเราสามารถพับพื้นที่ในห้องโดยสารได้นะคะ ให้มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนิดนึงค่ะ เวลาเรามีของที่จะต้องใส่ มีพื้นที่เยอะค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ยังให้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ชาร์จแบต สามารถวิ่งไฟฟ้าได้ประมาณถึง 30 เอ้ยถึงขอโทษค่ะ วิ่งได้ประมาณถึง 50 กิโลเลยค่ะ ตรงนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในรถด้านหน้ากันเลยนะคะ ค่ะ แล้วในส่วนของแผงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ พร้อม Memory Seat นะคะ ถึง 3 ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้แนนมานั่งอยู่ข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัว E 300 e avantgarde กับตัว E 220 d AMG Sport นะคะ จะเป็นพวงมาลัยที่มี ดีไซน์เหมือนกันเลยค่ะ ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเดี๋ยวแนนต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็นฝั่งขวามือค่ะ เราสามารถ touch screen ด้วยมือนี้ได้เลย สบายมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของซ้ายมือนะคะ จะเป็น ในส่วนของการ touch screen คอนโซลกลางค่ะ ตรงหน้าจอกลาง ตัวนี้ก็จะเล่นไม่ยากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียง อันนี้ก็จะลดเสียงลงค่ะ ภายในยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ถึง 64 สีด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ยังมี Mercedes Me นะคะ เป็นแอปพลิเคชันในมือถือค่ะ ตรงนี้แนนก็เคยได้อธิบายไปแล้วนะคะ ก็จะมีทุกรุ่นเลยของ รถเบนซ์ณตอนนี้ค่ะ ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนไปพูดในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้านะคะ เครื่องอยู่ที่ 1,991 ซีซีนะคะ แล้วก็แรงม้าเครื่องยนต์นะคะ จะอยู่ที่ 211 แรงม้าค่ะ แล้วก็แรงม้าไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ 122 แรงม้าค่ะ รวมแรงม้าสูงสุดถึง 320 แรงม้านะคะ แล้วก็ยังมีแรงบิดรวมเครื่องยนต์และไฟฟ้าอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรด้วยนะคะ มาพร้อมกับ 9G Nitronic ค่ะ เป็น 9 เกียร์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนมาทวนราคาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ บอกก่อนนะคะว่าราคาคันนี้ E 300 e avantgarde ราคาอยู่ที่ 3,190,000 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็น E 300 e AMG นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,770,000 บาทค่ะ แล้วก็ตัวดีเซลนะคะเป็น E 220 d AMG Sport ค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,540,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อแนนได้ที่เบอร์ 086-815-8080 นะคะ หรือ LINE ID ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงแนนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะมาอัปเดตข่าวสารและข้อมูลดีๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ